สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Little ที เอ็ม พี หรือ Little หมูผู้นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเจ้าน้องออมด่างกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือออมด่างนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ ที ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งออมด่างกับ ที ยี่สิบสี่ นี้เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดกันเลย แต่ว่าควรระวังไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า ที ยี่สิบสี่ กับออมด่างราคาค่อนข้างแตกต่างกัน ระวังจะระวังจะได้ออมด่างในราคาที่ ยี่สิบสี่ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเทียบให้ดูนะคะ ขออนุญาตจากกลุ่ม Syngonium Lover นะคะ ขออนุญาตจากแอดมินค่ะ รูปภาพนี้ จะเห็นได้ว่าออมเงินด่างนะคะ พื้นใบสีเขาจะเป็นสีเขียวนวลหรือว่าเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ขาวนวลหรือเขียวอ่อน แต่ว่าถ้าเป็น ที ยี่สิบสี่ นะคะ พื้นใบจะเป็นเขียวมันวาวนะคะ ซึ่งส่วนตัว ถ้าไม่ชำนาญจริงๆอย่างเราเนี่ย เราก็แยกไม่ออกนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่ได้เห็นกับตาตัวเอง แต่ถ้าดูในออนไลน์นี่คือเราแยกไม่ออกเลยว่าว่าน้องเขาแตกต่างกันยังไง เพราะว่าน้องเขาคล้ายกันมากนะคะ แต่ว่าออมเงินด่างคือออมเงินด่าง ที ยี่สิบสี่ คือ ที ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงดูน้องเขานะคะ เนี่ย เห็นปะทุกคนเราจะใช้ในกระถางอัตโนมัติเลยนะคะ เพราะว่าเราแค่เติมน้ำแล้วน้ำมันก็จะขึ้นไปรดเองอัตโนมัตินะคะ เพื่อนๆ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าคนที่ไม่รู้ว่าจะรดน้ำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ คือน้องสะดวกแล้วง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ก่อนนะคะ คือแบบเรามีแค่กอเดียวตอนนี้คืองอกมาสามกอแล้วคือแบบเหมือนว่าน้องเจริญเติบโตได้ดีในกระถางแบบนี้นะคะสำหรับส่วนตัวเรานะรู้สึกว่าเออใส่กระถางแบบนี้ work นะคะ ส่วนเรื่องแดดนะคะ เราเอาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยเราใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ก็คือแบบใส่เดือนละครั้งหรือว่าสองเดือนครั้งหรือว่าสี่ สามอาทิตย์ครั้งค่ะแบบนี้ ส่วนกระถางนะคะ หาซื้อได้ตามแอปสีส้มนะคะ เพื่อนๆราคาที่เราได้มาก็คือ สิบเก้า บาท คือคุ้มมากค่ะ เพื่อนๆคือคุ้มแบบคุ้มจริงๆ แนะนำนะ แนะนำเลยนะคะ ท่านไหนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็คือต้องไปตำมาแล้วค่ะ เพราะว่าสะดวก สะดวกตัวเราด้วย เออ แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้เป็นพุ่มเป็นใบสวยๆแบบนี้เลย หากใครมีข้อสงสัยนะคะ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้